ขออนุญาตเริ่มที่พี่เมย์ก่อนแล้วกัน ในฐานะที่เป็นแบบว่า iconic ของความสวย เราเป็นโห คือถ้าใช้คำว่าดูมาตั้งแต่เด็กๆ นี่ก็คงหยาบคายเกินไป แต่สวยจริง งานพงงานผิวนี่สวยจริง
ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะขอบคุณหรือจะด่าเขาดี แต่ว่า มันก็เป็นความจริงนะคะ คือตอนนี้เราต้องยอมรับว่าเราแบบ 40 แล้ว ฉะนั้นเราอยู่มานานจริงๆ แต่ว่าเราก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองนะที่ข้างๆเราแก่กว่าเราก็ยังอยู่เหมือนกัน
<laughs> ถามพี่เมย์อย่างนี้ก่อนถามพี่เมย์อย่างนี้ก่อน
พูดเหมือนจะดี ค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่มางาน Grand Opening ของ The Glam Clinic ครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าทันทีที่เดินเข้ามาเรารู้สึกแบบว้าวมาก ไม่คิดว่าจะมีคลินิกสวยๆ อยู่ในมาบุญครองนะคะ แล้วก็คือด้วยโทนสีด้วยบรรยากาศรวมไปถึงกลิ่น แล้วก็การตกแต่งคือมันใช่ คือเข้ามาแล้วรู้สึกสบาย รู้สึกแบบแบบ มัน feel แบบ relax แล้วก็อยากทำไปหมดเลย ก็จริงๆเมื่อกี้ที่บอกว่าอยู่มานานนะมันก็ต้องดูแลตัวเอง เราจะต้องอยู่ยังไงกับให้กับเด็กข้างๆให้ดูเป็นวัยเดียวกันใช่ไหม
เดี๋ยวข้างๆนี่หมายถึงซ้ายหรือขวาฮะ
ทั้งหมดนี่ ก่อนเข้าคลินิก ใช่ ก่อนเข้าคลินิกอายุอาจจะต่างกันแต่พอเข้ามาปุ๊บ
ครับ
เอ้ามันก็ใกล้ๆกันน่ะ ก็ไม่รู้สินะ
แล้วมองเพลินมากสวยจริงนะ
<laughs>
เออก็เรื่องจริงก็เรื่องจริงอ่ะเดี๋ยวหันไปถามน้องสองคนบ้าง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถาม
น้องเฟิร์สก่อนน้องเฟิร์ส
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้มา
ครับ
Grand Opening ของ The Glam Clinic ครับ
ก็จริงๆรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับแล้วจริงๆก็รู้สึกว่าแบบตอนแรกเรา ยังไม่ได้เดินเข้ามาเรายังไม่เห็นว่าบรรยากาศข้างในเนี่ยเป็นยังไงพอเข้ามาแล้วอย่างที่พี่เมย์บอกเลยก็คือรู้สึกอบอุ่นแล้วก็กว้างมากๆรู้สึกสบายมากๆเลยครับ
300 ตารางเมตรนะ
ใช่ใหญ่มากๆเลย
ใหญ่มาก เขาบอกว่า ก่อนที่จะมาเป็นคลินิกเนี่ยเขาเคยเป็น ที่ทำพาสปอร์ตมาก่อน ซึ่งที่ทำพาสปอร์ตทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าต้องรองรับคนที่มาใช้บริการต่อวันเนี่ยหลักร้อยหลักพันต่อวัน แต่ว่าพอดีกงสุลย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเราก็เลยเทคโอเวอร์พื้นที่ซะเลย น้องโอมบ้างน้องโอมบ้างเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็ จริงๆผมมา MBK บ่อยครับผม
ครับ มาทำอะไรฮะ
ใช่แล้วก็อะไร
มาทำอะไรครับช้อปปิ้ง
ก็ มาทำงานบ้างมาช้อปปิ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็รู้สึกว่า
อ๋อ
เออมีที่นี่ก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันก็สะดวกแล้วก็มาง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วการตกแต่งสวยด้วย อาหารอร่อยมากครับหมอชิมแล้ว
รับประทานเรียบร้อย
หมดทุกอย่างแล้ว
หมดทุกอย่างอ่ะให้คุณหมอพูดบ้าง เอาเข้าเรื่องวิชาการหน่อยแล้วกันสำหรับปีนี้นะฮะ ปีนี้คืออะไรที่เป็นเทรนด์ที่มาแรงที่สุดครับคุณหมอ
ก็ สำหรับเทรนด์ที่กำลังมาแรงในยุคนี้เลยเนาะก็คือเรื่อง ของงานผิวค่ะมาแรงมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการดูแลตัวเองให้ดูอ่อนกว่าวัยค่ะก็จะได้ยินบ่อยๆเลยว่าหมอทำไงก็ได้ให้หน้ามันไม่แก่ <laughs> ทำให้หน้าดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำไงก็ได้ให้แก่ช้าที่สุดค่ะก็ทำให้ product ใหม่ๆเนี่ยออกมาเยอะมากๆเลยในปีนี้มันจะเป็นกลุ่มเครื่องเนาะเครื่องยกกระชับที่มาแรงเลยกลุ่มเลเซอร์งานผิวหรือกลุ่มฉีดต่างๆ
โอ้ขวางทางเดี๋ยวตัดเลย
biostimulator กระตุ้นคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สำหรับ The Glam เนาะก็จะเน้นให้คำปรึกษาแล้วก็ประเมินก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อให้คนไข้เนี่ยเข้าใจปัญหาของตัวเองแล้วก็ออกมาเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองค่ะดูสวยขึ้นหล่อขึ้นเด็กขึ้นแต่ว่ายังดูมีความเป็นตัวเองอยู่ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องความหน้าเด็กเนาะคือถ้าเกิดแบบอยากให้แก้มยุบแก้มหายหรืออะไรเงี้ยที่เดอะแกรมมีอะไรบ้างครับที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ
จริงๆจะบอกว่านวัตกรรมมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะกลุ่มเครื่องกลุ่มฉีดอะไรอย่างงี้เนาะแต่จะบอกว่า Trend เนี่ยจริงๆการทำให้หน้าเล็กเนี่ยไม่ได้เหมาะกับทุกคนค่ะการทำให้หน้าเล็กเกินไปหรือบางทีเติมเยอะเกินไปก็ทำให้หน้าดูมีอายุได้เหมือนกันก็อย่างที่บอกเนาะหมอเน้นเรื่องการให้คำปรึกษาก่อนเสมอค่ะถ้าเกิดว่ามีปัญหาตรงไหนเนี่ยมาคุยกันได้เลยใช่ค่ะเพื่อให้เราดูเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ
อยากทำเลยอ่ะอยากทำเลยอ่ะมันสามารถ นี่กำลังจะถามพี่ป้อมต่อเลยว่ารอบที่แล้วได้ใช้บริการอะไรไปแล้วบ้างแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
คราวที่แล้วจริงๆจริงๆก็อยากทำในส่วนของตัวเครื่องนะคะแต่ว่าเนื่องจากเวลามีน้อยคุณหมอก็เลยจัดแบบ เขาเรียกสูตรพิเศษในพิเศษในการดริปวิตามิน ก็คือจริง คุณหมออาจจะเห็นเราเหนื่อยเนาะก็เลยบอกว่าเอาสุขภาพก่อนก็คือบำรุงตับ อันนี้คือชอบมากสำหรับคนทำงานนะครับก็คือไม่ใช่ว่าอุ๊ยเราจะลงทุนแต่ภายนอกแต่จริงๆแล้วภายในมันสำคัญเพราะจริงๆเรื่องตับเนี่ยมันส่งผลต่อผิวภายนอกของเราโดยตรงแต่คราวนี้คุณหมอบอกว่าโอ๊ยอยากในสูตรเร่งผิวขาวให้พี่ป้อมด้วยซึ่งวันนั้นทำก็คือตอนทำเสร็จเราก็ยังไม่ได้อะไรนะก็คือนอนแต่ว่ารู้สึกว่าอยู่ข้างในสบายมากหลับ
หลับ
แล้วก็รู้สึกสบายแต่พอทำเสร็จเนี่ยเหมือนนอนไปทั้งคืนแล้วแบบนอนไป3วันแล้วตื่นมารู้สึก fresh ก่อน
อ่า
พอ fresh เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มีความรู้สึกว่าอุ๊ยตายสดใสมากคืนนั้นเลยออกไปเที่ยวเลย พอ
อันนี้เรื่องจริง
มันเหมือนเติมพลังชีวิตแล้วพอแบบวันรุ่งขึ้นอย่างเงี้ยไปไถนาต่อตากแดดชนิดที่ว่าเอ้ยเรามีความรู้สึกว่าพอเราเข้าแดดมาเนี่ยหน้าเราต้องมีฝ้าขึ้นกลับกลายเป็นแบบ วันนั้นก็คือสีผิวก็คือไม่ drop แล้วก็กลายเป็นแบบผิวหน้าเราดูสว่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดซึ่งคุณหมอบอกว่าใส่แบบสูตรอะไรให้นะวันนั้นแบบ
สูตรอะไรครับคุณหมอ
จริงๆเป็นสูตรงานผิวด้วยแล้วก็บำรุงร่างกายด้วยค่ะใช่ก็เต็ม steam
เนี่ยก็เป็นเรื่องบ่งบอกว่าคุณหมอไม่ใช่ว่าจะใส่เข้าไปคือเขาค่อนข้างแบบดูไลฟ์สไตล์ของเราแล้วก็วิเคราะห์ว่าอุ๊ยพี่ป้อมเนี่ยขาดเกินอะไรบ้างหรืออะไรที่ควรจะใส่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันแตกต่างจากที่พี่ป้อมไปที่อื่นนะครับหลายๆที่ก็อาจจะดีนะแต่ว่าสำหรับคุณหมอเราเห็นแล้วว่าคุณหมอเขาไม่ได้ว่ามาถึงทำตามโปรแกรมอยากทำอันนี้มาทำแต่เขาจะดูเราก่อนไลฟ์สไตล์เป็นยังไงแล้วก็คือแน่นอนมีอายุเนาะทำงานหนักบำรุงตับไตไปก่อนแล้วเสร็จแล้วในเรื่องของผิวเนื่องจากเราทำงานต้องเจอดาราสวยๆแบบนี้หน้าเราก็จะ drop ไม่ได้คุณหมอก็เลยแอบใส่ผิวขาวไปซึ่งพี่ป้อมว่ามันตอบโจทย์แล้วก็มันค่อนข้างประทับใจเนาะแต่ในส่วนของเรื่องเครื่องมือเนี่ยเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะต้องแบบมาเจอกันอะไรเงี้ยซึ่งดูจากหน้าคุณหมอแล้วก็ไม่น่าจะพลาดเนาะเพราะเอาจริงๆแล้วพี่ป้อมเจอหมอมาเยอะมากทำงานอย่างที่บอก5แผ่นดิน
ครับ ครับ
หมอเก่งเราไม่กลัวกลัวหมอไม่มีเคส
เออ
นะครับก็คือทุกอย่างมันต้องดีไซน์แล้วก็ออกแบบให้เราได้
แล้วนี่ดูคุณหมอวันนี้นะ โอ้โหสวยไหมฮะ
ก็ไม่คิดว่าเป็นคุณหมอแล้วหน้าสวยขนาดนี้
อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงพี่เมย์น้องเฟิร์สกับน้องโอมถาม owner ดีกว่า
อ่ะ
ก่อนที่จะมาทำคลินิกนี่ ก่อนที่จะเปิด grand opening วันนี้ใช้บริการอะไรของตัวเองไปแล้วบ้างดีกว่านี่
โอ้โฮ เรียกว่าเกือบทุกสิ่งเกือบทุกอย่างเพราะว่าจริงๆแล้วอะก็ต้องบอกว่าอยากรู้จักแบบทุกๆตัวแล้วก็ทุกๆเครื่องที่เรานำเข้ามาแล้วก็ต้องบอกว่าทุกๆเครื่องทุกๆกลุ่มฉีดเนี่ยมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับแพทย์เป็นคนวิเคราะห์เนาะอย่างที่คุณหมอบอกไปว่าบางคนอาจจะเหมาะกับหน้าเล็กหรือบางคนอาจจะคิดว่าอาจจะต้องมีแก้มนิดหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ว่าอะไรแล้วเกรซรู้สึกว่าประทับใจกับนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีหลายๆอย่าง ซึ่งประจวบเหมาะกับเทคนิคของคุณหมอของเรา เกรซเชื่อว่าลูกค้าที่เข้ามาหาเราทุกๆคนที่เข้ามาหาเราอะค่ะจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีแน่นอนแล้วก็มีความมั่นใจกลับออกไปแน่นอนค่ะ
ก็คือก่อนที่จะเลือก เครื่องอะไรมาสักเครื่องหนึ่งเนี่ยใช้แล้ว
ใช่แล้ว
ลองแล้วว่ามันดีจริงเราต้องบอกว่าที่
ลอง
The Glam นะฮะ ไม่ต้องห่วงว่าเป็นเครื่องเก่าเครื่องมือสองเครื่องใหม่ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เครื่องใหม่ทั้งหมดยาเยอะทุกอย่างสามารถแบบเช็คได้แกะกันตรงหน้าคนไข้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาไปใช้บริการอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องเช็คดีๆก่อนอ่ะเดี๋ยวไปถามพี่เมย์ต่อ ในฐานะของผู้บริโภคดีกว่าในฐานะของคนสวยคนหนึ่งที่จะเลือกใช้บริการอะไรสักสิ่งสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะบริการทางด้านคลินิก ดูยังไงบ้างพี่เมย์
ง่ายๆเอาจริงๆนะด้วยความเป็นดารามันก็จะมีคลินิก
ครับ
direct มาให้เราทำฟรีเยอะมากคือมีเยอะอะเป็นร้อยเลยอะแล้วเดี๋ยวสมัยนี้คือมันมีเยอะมากจริงๆค่ะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่
ครับ
The Glam มั่นใจได้เลยเนี่ยพอเขามา X กับพี่ป้อมนี่ก็คือแบบใจชื้นแล้วเพราะว่าคนนี้เนี่ยไม่รู้จักมาตั้งแต่เด็กนางเป็นคนเลือกเยอะ
สุด
แล้วก็เลือกเลือกแล้วเลือกอีกถ้าไม่ดีฉันไม่ทำฉัน
ๆครับ
โอ๊ยสารพัดตื่นเช้าไม่ตื่น เลือกงาน เลือกหลายอย่างคือเขาจะเลือกอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาทำแล้วมันดีจริงๆ ถ้ามันไม่ดีกับตัวเขา มันไม่ได้เสริมเขา มันส่งผลไม่ดีเขาจะไม่ทำฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเมย์ก็มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าเมื่อกี้แอบดูโปรแกรมเขาแล้วก็แบบมีหลายเครื่องที่เราอยากทำต้องบอกก่อนว่าเคล็ดลับของการที่เราจะหน้าเด็กต่อไปเนี่ยจาก20มา30มา40อ่ะมันไม่ใช่ว่าฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์
ครับ
Ulthera ไปเรื่อยแล้วมันจะดี บางอย่างมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับรูปหน้าเรา ต้องอยู่ที่ consult อยู่กับคุณหมอว่าเขาอะประเมินเรายังไง การเติมเยอะบางทีหน้ามันโป๊ะเนาะหรือฉีดปากเยอะแล้วปากมันเป็นแบบมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราซะทีเดียว แล้วก็เทรนด์ณตอนนี้คิดว่าการเผยผิวเป็นอะไรที่มาแรงมาก แต่งหน้าน้อยๆ เป็นอะไรที่ดีมาก แล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะตื่นมาแล้วสวยเลยนะคะ ก็คิ้วกับปากให้มี
จบเลยใช่ไหมพี่เมย์
แค่นั้นแล้วก็เตรียมผิวให้มันสวยๆ อาจจะมาแบบเตรียมความพื้นฐานให้สวยก่อนที่เดอะแกรมแล้วหลังจากนั้นอาจจะไม่ต้องแต่งหน้าเยอะก็ได้ ไปลองคิ้วกับปากดูพี่ป้อมก็คือจบ
นี่ไงเดินเข้ามาเดอะแกรมจบเลย
ใช่ค่ะ
จบเลย <laughs> เผยหน้าจริงเผยผิว
ใช่ อย่าไปแต่งอะไรเข้มเยอะมันจะดูแก่
จริงจริงจริงช่วงนี้เทรนด์มันเปลี่ยนจริงนะพี่ป้อม่
ใช แล้วเราจะได้เป็นเพื่อนกับน้องๆสองคนนี้ได้
<laughs> อ่ะไหนๆก็โยนไปหาน้องๆแล้วอ่ะน้องๆสองคนเป็นไงบ้างครับ
ครับก็
เวลาเราจะเลือกใช้บริการคลินิกนี้ดูยังไงบ้างแล้วก็มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วผมชอบคอนเซปต์ร้านมากที่บอกว่าโอเคเราจะเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดซึ่งผมรู้สึกว่ามันแบบในสำหรับตัวผมอะนะผมคุยกับน้องแอบคุยกันเมื่อกี้เพราะแบบ
ครับ ทำไมต้องแอบคุยกันน่ะ
ครับเดี๋ยวแบบ
อ๋อ
กระซิบกระซิบก็คือเหมือนกับว่าผมแค่รู้สึกว่าบางทีอะเราบางอย่างเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นแบบเหมือนคนนี้จังเลยแต่สุดท้ายเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาในรูปแบบไหนแต่การที่เราเป็นตัวเองในแบบที่แบบมันดีที่สุดตรงนี้เหมาะกับเราไหมให้คุณหมอช่วย consult ว่าแบบตรงเนี้ยแค่นี้พอไหมอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยแบบเป็นอะไรที่แบบมัน work มากครับ
น้องโอมบ้างน้องโอมบ้าง
ก็ ด้วยกิจกรรมของพวกเราสองคนก็อย่างพี่เฟิร์สอย่างเงี้ยเขาก็จะตีแบดอะไรเงี้ยอย่างผมก็จะมีเล่นฟุตบอลกลางแจ้งหรือว่าแบบในที่ว่างๆที่แบบต้องเจอเหงื่อเจออะไรอย่างงี้แล้วก็รู้สึกว่าบางอย่างเราดูแลตัวเองแล้วมัน ยังอาจจะยังไม่ถึงจุดที่
ยังไม่พอ
ดี ไม่พออะไรครับก็ต้อง
ใช่
ให้คลินิกช่วยในการ
เรื่องเหมือนช่วย
ทรีทเมนต์
boost ให้มันเร็วขึ้นอะเนาะ
ช่วยบูช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
กินน้ำอย่างเดียวไม่พอครับพี่
ใช่ครับ
ยุคนี้
ใช่
มีเล็งบริการไหนไว้หรือยังฮะ
แล้วก็ คือจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยครับคือพอเราเริ่มเราทำงานในวงการนะครับมันก็จะต้องอ่านบทนอนดึกขึ้น routine เราจะไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านเขาสักเท่าไรอะไรเงี้ยครับฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้กินน้ำไม่พอแล้วเราอัดทรีตเมนต์เข้าไปหรือว่าแบบว่า boost แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ drip วิตามินอะไรเงี้ยจริงๆมันเหมือนแบบมันเป็นทางลัดที่แบบว่าเร็วที่สุดแล้วและปลอดภัยที่สุดสำหรับผมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจมาก
ผมรู้สึกสนใจอันนี้มากครับแต่ว่า การดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอก
ยังไงสนใจยังไงฮะ
ช่วงนี้ผมรู้สึกว่ามันดูยั่งยืนแล้วก็น่าจะเป็นระยะยาวมากกว่าแบบรู้สึกว่าสมัยนี้แบบว่าทุกคนน่าจะ สนใจในการดูแลตัวเองจากภายในมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
เฮ้ยแล้วผมชอบอีกอันหนึ่งตรงที่เขาบอกว่ามาทำที่นี่แล้วก็คือออกไปแล้วสวยเลย
เออ
คือถ้าสมมุติว่าวันพรุ่งนี้เราต้องออกงานนะพี่วันเนี้ยเราทำหน้าได้เลยมันแบบเฮ้ยมันดีมากเลยนะ
เดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมใหม่หลายตัวใช่ไหมคุณหมอที่แบบว่าทำแล้วหน้าไม่ burn ไม่ต้องมี downtime หรือว่าพักหน้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเห็นผลเลยอาจจะเห็นผลยังไม่100%แต่ก็เห็นผลนะคะใช่สามารถใช้หน้าได้เลยอะไรเงี้ยก็มาปรึกษาก่อนได้
แล้วต้องมาที่ไหนฮะ
ก็ The Glam เท่านั้น <laughs>
<laughs> พี่เมย์บ้างพี่เมย์ ในฐานะสาว 2,000 ปีนี่ดูแลตัวเองไงครับพี่เมย์
ค่ะ จริงๆ ตอนเนี้ยนอกจากจะ2,000 ปีจะไป3,000 ปีแล้วก็นอนเยอะๆ ทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายบ้างทำจิตใจให้มันสงบแล้วก็
ครับ
อะไรที่เสริมได้ก็เสริมเช่นเราก็ต้องเลือกคลินิกที่ ไว้ใจได้เนอะเลือกคุณหมอที่เขาแบบคุยกับเราแล้วเขาให้ความรู้เราก็นั่นแหละค่ะสวยในแบบที่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดนั่นเป็นอะไรที่ดีที่สุด
นี่กลายเป็น tagline ของ The Glam ไปเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะให้ทั้ง 3 ท่านฝากผลงานเดี๋ยวให้น้องเกรซฝากคลินิกก่อน
ค่ะก็ไม่มีอะไรมากก็รู้สึกว่าก็อยากฝากคลินิกไว้กับทุกๆคนให้ช่วยกันบอกต่อนะคะใครที่อยากสวยแบบเป็นตัวเองสวยในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเรามาที่นี่ออกไปปุ๊บสวยทั้ง
ครับ
skin แล้วก็องค์ประกอบหน้าทุกอย่างครบมาที่ The Glam Clinic ค่ะ Glow with Glam ค่ะ
เห็นบอกวันนี้มีอะไรพิเศษด้วยใช่ไหมโปรอะไรนะที่กระซิบบอก
อ๋อใช่วันนี้เรามีแจกเป็น IV drip นะคะแล้วหรือ
ครับ
treatment ผิวนะคะสำหรับทุกๆคนที่เข้าร่วมกิจกรรมยังไงเรื่องเงื่อนไขเดี๋ยวอาจจะต้องลองพบปะกับทีมงานอีกทีหนึ่งนะคะ
พี่ป้อมฝากบ้างครับพี่ป้อม
ครับพี่ป้อมก็จะฝากในส่วนของใครที่อยากมีคิ้วสวยสไตล์ป้อมวินิจนะครับมาที่ The Glam Exo Brow ที่นี่เลยนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับในส่วนของ skin ถ้าเจอคุณหมอปูเป้อย่างถ้าสามารถแบบเอ้ยถ้าพี่ป้อมอยู่ให้มาคุยด้วยกันก็ได้ว่า หมอกับพี่ป้อมมีความเห็นว่ายังไงเราควรจะทำยังไงเพราะว่าพี่ป้อมมั่นใจนะในส่วนของประสบการณ์ที่ผ่านมาแต่งนางเอกหมดไป5รุ่นแล้วนี่จะรุ่นที่6ก็ยังแต่งอยู่นะครับก็คือเราจะเห็นแบบโหวงจรของความงามมาแบบ น่าจะเกือบ30 ปีนะสุดท้ายแล้วอะไรที่มันแบบอยู่กับเราแล้วมันแบบอยู่กับเราได้นานยั่งยืน อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่า ในเรื่องของทรงคิ้วรูปปากหรือ การแบบบำรุงผิวหน้าหรือการ หัตถการเกี่ยวกับคุณหมอเนี่ยพี่ป้อมผ่านมาค่อนข้างเยอะไอ้ตรงนี้เรา เหมือนเราลองมาตั้งแต่แบบ แรกๆเนาะจนมาถึงแบบยุคนี้ซึ่งหน้าเราก็ยังไม่พังไม่มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอนะครับก็คือมาให้เราแบบคุยกับคุณหมอได้ในวันที่พี่ป้อมอยู่หรือว่าอาจจะสเปคได้ว่าเอ้ยอยากเจอทั้งพี่ป้อมและคุณหมอที่เดอะแกรมซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างพิเศษกว่าที่อื่นตรงนี้นะครับก็พี่ป้อมขอฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของแบบ คิ้วตาปากผิวหน้ารูปหน้าทุกอย่างที่เกี่ยวกับความงามต่อไปเราก็จะตื่นมาหรือเอาง่ายๆผู้หญิงเนาะจะเป็นกังวลมากเลยเวลาไปต่างจังหวัดกับผู้ชายจะไม่กล้าล้างหน้าให้ผู้ชายเห็น
ไปกับคนอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่อันนี้เรายกตัวอย่างไง
อ๋อ
มันเป็นปัญหาหลักของผู้หญิงหรือจะเถียง ถูกต้องไหมใช่ อย่างลูกค้าที่ผ่านมาเนาะโอ้คุณแม่ไปปฏิบัติธรรมมาเป็นคนเดียวที่โดนเพื่อนลุมด่าเพราะว่าเวลาไปปฏิบัติธรรมเขาห้ามแต่งหน้าแล้วตื่นตีสี่เป็นคนเดียวที่คิ้วกับปากเนี่ยถ่ายรูปออกมาแล้วจึ้งอยู่คนเดียวนอกนั้นแบบ ปล่อยวางหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังไงพี่ป้อมฝากด้วยนะครับก็คือสาขามาบุญครองง่ายสะดวกแล้วก็กว้างขวางแล้วก็พาเพื่อนมารอได้ก็คือใครเบื่อก็นู่นเลยค่ะไปนวดท้องนวดเท้าไปกินนู่นนี่นั่นดูหนังนะครับแล้วก็ให้เพื่อนมานั่งแบบทำความงามได้ทั้งวันเลยแล้วก็ที่นี่ก็คือแบบกว้างมากก็ฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวให้พี่เมย์ฝากบ้างความประทับใจกับ The Glam แล้วก็ฝากผลงานเห็นบอกว่าช่วงนี้พักอยู่ใช่ไหมพี่เมย์
ผลงานตอนนี้ พักอยู่ตอนนี้ทำลูกอยู่ ต้องมาลุ้นกันว่าปีนี้
นี่คืออันนี้ผลงานใช่ไหมฮะ
จะผลงานจะออกมาเป็นตัวไหม <laughs> แต่ว่าก่อนที่จะไปมีผลงานนั้นนะคะ
ครับ
ยิ่งตอนท้องมันจะทำอะไรไม่ได้
อ่า
ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะอัดเต็มๆเลย เดี๋ยวจะมาดูเลยว่ามีอะไรที่มันน่าทำบ้างอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็ฝากให้ทุกคนแล้วกันเนาะว่าตอนนี้มันเป็น เราอย่ายอมแก่อะอย่างนี้ละกันยุค AI แล้วเราจะให้อีกหน่อยเราจะหน้าเราจะเยินขนาดต้องเอา AI มาใส่หน้าเราไม่ได้นะคะ ก็ฝาก อวยพรละกันเนาะ The Glam แล้วก็ So Brow นะคะ ก็ขอให้ขายดีแล้วก็มีลูกค้าเยอะๆนะคะ ก็ วันนี้ยินดีมากที่ขอบคุณมากที่ชวนมานะคะ สนุกมากแล้วก็เดี๋ยวจะไปลองด้วย
ครับขอบคุณครับน้องเฟิร์สน้องโอมปิดท้ายแล้วกัน
ครับก็ผมเป็นตัวแทนของเราสองคนแล้วกันครับก็จริงๆผมฝากพี่ๆแฟนคลับแล้วกันเพราะว่าช่วงเนี้ยพี่ๆแฟนคลับจะชอบเดินมาหาบอกว่าเป็นไงสวยไหมอะไรแบบเนี้ยครับผมก็แบบเอ้ย
ครับ
คือเมื่อก่อนอ่ะคือแรกๆที่เราแบบว่าเขาติดตามเราแรกๆอ่ะเขายังไม่ค่อยแบบว่าเขาเรียกว่ายังไม่ออกไลน์ยังไม่ค่อยมาแซวเราแต่คือเดี๋ยวนี้เขาจะถามว่าแบบเออสวยไหมฉันสวยไหมวันนี้แต่งหน้าเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆเราก็มาคลินิกเดอะแกรมแล้วอะครับเราก็เฮ้ยทำหน้าเลยดีกว่าหรือว่าแบบมาทรีทเมนต์ไหมอย่างที่พี่ๆบอกไปเมื่อกี้คือถ้าเราหน้าสดเราก็ยังรอดเฮ้ยถ้าแบบว่าพี่ๆแฟนคลับวันไหนมีงานแบบผมมีงานเร่งอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้ามาหน้าสดเลยก็ได้นะเมื่อกี้เหมือนมีพี่แฟนคลับคนหนึ่งเขาบอกผมว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งมองหน้าฉันวันนี้ฉันมาหน้าสดขอแต่งหน้าแป๊บนึงน่ะอยู่ตรงนู้นเลย ใช่ครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราแบบว่าเราดูดีตั้งแต่แบบยังไม่แต่งหน้าอย่างเงี้ยมันก็คือมันเป็นอะไรที่แบบมันเลิศแล้วอะครับ ใช่ก็เลยอยากฝากพี่ๆแฟนคลับนะครับ The Glam Clinic นะครับผม
เอ้ยอย่าลืม
ใช่สวยในแบบของตัวเองนะครับพี่ๆ
สวย